ในเนื้อลอดช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่อง
หมดล้างมือแล้ว
อืออือ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวกันนะคะ สืบเนื่องมาจากโบอ่ะได้ไปซื้อลอดช่องวัดเจดมาจากมหาชัยนะคะทุกคน ของแท้เลยนะ มาจากมหาชัยเลย ซึ่งโบอ่ะยังไม่เคยได้กินสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมนะคะทุกคน นี่น่าจะประมาณนี้ ก็เราอ่ะไม่ได้ทำคลิปรีวิวมานานแล้วใช่ไหมทุกคน เพราะว่าบัวนึกไม่ออกเว้ยว่าบัวจะเอาอะไรมารีวิวจะหาของกินหรือหาอะไรมาดูคนดูเนาะ เออนั่นแหละ และแล้วคลิปรีวิวก็ได้เกิดขึ้นนะคะ กับลอดช่องวัดเจษหน้าตาก็จะเป็นจังซี่ นี่ ขั้นตอนการทำเขาก็จะบอกหลังข้างหลังเลย วิธีการรับประทานนี่ก็จะมีบอก
อันดับแรกก็คือเทลอดช่อง เติมน้ำกะทิ แล้วก็พักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วมันจะอร่อยขึ้นเนาะเขาบอกงั้นนะ แล้วก็จะทำตามเขาเนาะ แล้วก็เติมน้ำแข็ง แล้วก็พร้อมรับประทาน อืม
อ่ะ เราจะมาทำกันเลยดีกว่า
ขั้นตอนแรกคือ
เตรียมถ้วย เตรียมถ้วยเตรียม เตรียมอุปกรณ์ อ๋อนี่ อันนี้ อันนี้คือน้ำกะทิ มันไม่ใช่น้ำกะทิ พี่วอมน้ำอะไรนะที่พี่วอมดูอะ
น้ำตาล ทำมาจากน้ำตาล
เออ
ทำมาน้ำตาลมะพร้าวหรือเปล่า
น้ำกะทิลอดช่องเออ
เออน้ำตาลมะพร้าว
จะมีน้ำกะทิห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลมะพร้าวสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่
เพราะอันนี้ส่วนผสมพร้อมทาน
อ๋อโบจะบอกว่าปกติเวลาเรากินลอดช่องอะเราจะกินกับน้ำกะทิขาวๆใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาแบบว่าผสมทั้งน้ำกะทิทั้งน้ำตาลใส่เลย เพราะว่าปกติอะมันจะแยกกันเนาะ น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เป็นกะทิราดหน้าอีกทีหนึ่ง
ใช่
เออ นั่นแหละ อ่ะ ทำเลยดีกว่า
อันดับแรกนะคะ เอาช้อนก่อน จะได้กินดีไหมนะ น้ำแข็งก็คือ น้ำแข็งฟรีตู้เย็นนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน
ถุงหนึ่งมันกินได้กี่ครั้งวะ น่าจะแค่สองถ้วยมั้ง เพราะว่าอันนี้ไม่ถึงกิโล
สี่ขีด
แค่สี่ขีด หอมมาก หอมเลย หอมใบเตยมากครับ ทุกคนดู มันมีความหนึบแบบว่า เป็นเขียวทั้งทั้งทั้งเส้นเลยอะเส้นเรียวยาวโบจะชิมนะ
ก็แปะ
จืด
ก็แปะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำกะทิ ใช่ไหมว่าที่อ่านเมื่อกี้ ใช่ ไม่ได้ทำยากขนาดนั้น โอเค หอมมากเลยอะ
ทุกคนจริงๆเขากินเยอะขนาดนี้ไหมคะ
ไม่น่านะ
มันน่าจะกินได้หลายครั้งอะจริงๆ
อ่าอันนี้กะกินอิ่มไม่ใช่กะกินของหวานหรอก
อ่ะโอเคเราจะทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะทุกคน แล้วเราค่อยมาเติมน้ำแข็งแล้วก็ไปเจอกันที่โต๊ะเตรียมกินไป โอเคทุกคน เราก็ได้ลอดช่องคนละถ้วยแล้วนะคะ เราก็จะมาชิม เราทิ้งไว้ประมาณน่าจะเกินห้านาทีแหละ
ชิมได้ไง
เพราะว่าอ๋อโบรู้แล้วทำไมเขาถึงให้ทิ้งไว้ เพราะว่า เราแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหม เราแช่เย็นไว้อย่างเงี้ย เอาตัวเนื้อแป้งลอดช่องอ่ะมันจับตัวกันเป็นก้อน พอเรามาทิ้งไว้อ่ะ มันก็เลยแบบ มันจะทำให้เขาบอกว่าเขาแยกตัวออกจากกันแล้วก็เป็นเส้นใครเส้นมัน
ให้ ให้เนื้อแป้งมันดูดน้ำตาลดูดน้ำกะทิเข้าไปด้วย
อ่า
มันจะได้แบบในเนื้อลอดช่องอ่ะ ในเนื้อลอดช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่อง
เออ
อ่ามีมีรสชาติความหวานของน้ำตาลแล้วก็ความมันของกะทิด้วย
อ่า
อ่ะที่เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำแข็ง อืออือ จะบาย
ใส่น้ำแข็งนะคะทุกคน ใส่มือเลยนะ บัวล้างมือแล้ว
เออไปเถอะก้อนเดียวก็พอ
บัวเอาก้อนเล็ก บัวเอาสองก้อน
โอ้
มันมันมันมีความสะอาดไหมเนี่ย สะอาด เพิ่มความเย็นเฉยๆในการใส่น้ำแข็ง
แต่จริงๆก็ มันก็เย็นแหละเพราะว่าเราเราเราออกมาจากตู้เย็นอยู่แล้ว
แต่ว่าโบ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 สงสัยอย่างหนึ่งว่า เวลาแบบว่ากินของหวานพวกสลิมพวกอะไรเงี้ยทำไมเขาต้องเติมน้ำแข็งทุกคน
ก็ให้มันเย็นไง
ความเย็นเนาะมันจะได้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะชิมดีกว่า ชิมน้ำก่อนเหรอ
อ่า หวาน
อืม หวานน้ำตาลมากอ่ะ
หอมมีความหอมแบบของน้ำตาลมะพร้าว
ใช่ อืมมีความหอมน้ำตาลมะพร้าวถามว่าหวานไหมมันมันก็หวานของของน้ำตาลนั่นแหละทุกคนแต่ว่ามันจะมีความหอมของน้ำตาลมะพร้าวมาก แล้วก็ความมันของกะทิเนาะ
อ่ะ
อืม
ลอดช่องลอดช่อง
จังหน่อยดิ จัง
กินสิ
อืม
มันมีความ เส้นมีลักษณะแบบ เรียว ยาวและในในความเรียวยาวยังมีความแบบ เหนียวนุ่ม
ใช่มีความหนึบทุกคน
อยู่ มีความนึบ
โบว่าเส้นเขาอ่ะมันมีความคล้ายอันนี้ขนมอะไรนะ
ขนมปะขนมเปียกปูน
ใช่ ใช่ที่โบกินเปล่าๆตอนที่โบชิมอ่ะมันจะมี texture แบบว่าหนึบหนึบคล้ายๆขนมเปียกปูนที่เขาทำมันแล้วเขาเอามาตัดเป็นเส้นโบว่าอย่างนั้นคล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันไม่ได้หนึบเท่าขนมเปียกปูนขนาดนั้นเนาะพี่บอมเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าลอดช่องธรรมดาเท่าที่โบเคยกินนะถ้าเขาเอามาใส่แบบว่าพวกน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันจะมีความเละถ้าเราคนๆไปอ่ะมันจะค่อนข้างเละแต่ว่านี่มันไม่เละเลยนะ
อืม มันแตกอันนี้อันนี้เราคนมานานแล้ว
ใช่
แต่เส้นก็ยังไม่ขาดจากกัน
เออดูดิ กินแล้วนะ
เอาคำใหญ่ๆนะ อื้อหือถ้ากินหมดคงใส่ต้องไปตัดขาแหละ
อืม อร่อยว่ะ
มีความหอมหวาน เส้นนะ นุ่มหนึบอร่อย
อร่อยมาก อืม สรุปเลยไปมหาชัยก็คือแบบว่า ต้องไปกินลอดช่องวัดเจษจริงๆทุกคน อร่อยทุกคนมีความนุ่มเหนียวหนึบมากๆซึ่งโบชอบ อืม
เหตุผลหนึ่งที่ใส่น้ำแข็งมันอาจจะเป็นเพราะ
เจือจางความหวาน
ลดความหวาน
ใช่เจือจางความหวาน
<laughs> ลดความหวานของน้ำกะทิลงอีก
อืมมันก็จะแบบว่าได้รสกลมกล่อม
ทั้งความเย็นทั้งเพิ่มความเย็นแล้วก็ลดความหวานลงให้มัน
อืม
พอดีกิน
ใช่ อร่อยนะแต่จริงๆน้ำแข็งเขาอะ <laughs> ไม่ต้องใช้ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะ ต้องเป็นน้ำแข็งบดหรือน้ำแข็งทุบนะทุกคน เขาแบบว่าเขาเขาแบบเซียนหลังได้ไหมแบบจวดๆอะ
อ่า ไม่ไม่ได้แล้ว
น้ำบุจะลองทำดู
อย่าหาทำ
หนึ่งสองสาม
ออกจมูกไปเลยจ้ะ
กลมกล่อมมากเลยทุกคน คือแบบว่าเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ ชอบมากๆ ก็ ประมาณนี้เนาะ การรีวิวลอดช่องของเรานะคะ ก็ก็อร่อย อร่อยเนาะเพิ่งโบเพิ่งกินครั้งแรกโบยังไม่เคยกินเลยลอดช่องวัดเจษไม่เคยซื้อกินเลย
จริงๆก็เห็นแหละ
อืม
ก็เห็นขายอยู่แถวแถวที่พัก
ด้วย
ก็ ก็ด้วยราคา
เออแม่แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเราไม่ได้ชอบกินของหวานขนาดนั้น เออ ก็เลยแบบว่า ไม่
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อมากินสักที
ไม่ได้ซื้อมาลอง
แต่ว่าเราอ่ะไปทำคลิปเอ่อนั่งรถไฟไปมหาชัยใช่ไหม ก็เลยไปได้โอกาสไปมหาชัยแล้ว ทุกร้านเขาก็ขายเนาะพี่วอมเนาะ
จริงๆเราก็อยากกินที่นู่นแหละ
ใช่เขาแต่แต่เขาไม่มี
แต่ แต่หาร้านที่แบบ ขายเป็นถ้วยไม่เจอ
ที่ขายแบบถ้วยอ่ะไม่เจอใช่จริงๆอ่ะโบอยากไปกินซื้อที่นั่นแล้วก็กินที่นั่นเลย มันจะได้เป็นการแบบว่ารีวิว อ่าลอดช่องวัดเจดที่ที่มหาชัยเลยอะไรประมาณนี้
ใช่
อร่อยจริงๆทุกคน
ต้องโดน
ใช่ต้องโดน
ต้องโดน
ใครที่ยังไม่เคยชิมต้องไปโดนทุกคนจริงๆ อร่อย อร่อยจริงๆ โบโบพูดเลย โบพูดอร่อยมากี่คำแล้ววะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากกินแต่ก็ไม่อยากกินหวานเท่าไหร่ น้ำกะทิที่เขาให้มาไม่ต้องใส่หมดอย่างนี้ เพราะมันหวานเกิน
อืม
อ่า
หรือว่าจะใส่น้ำแข็ง
ใช่
เยอะๆก็ได้นั่นนะได้เหมือนกัน อ่ะโอเค
อร่อยอร่อย อร่อย
สรุปพี่บอมให้กี่คะแนน
ก็มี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 สิบให้สิบ
เต็มสิบ อืมของโบมีสิบ
มันดีจริง
ของโบเต็มสิบโบให้สิบสองเพราะว่าโบชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะ ทำไมของ อ๋อ นี่ไง ดูสังเกตสี
สีมันก็จะจางขึ้น พอใส่น้ำตาเอยพอใส่น้ำแข็งแล้วก็มันน้ำแข็งละลายสีมันก็จะจาง
สังเกตดูจากถ้วยของโบนะ อันนี้คือถ้วยของโบที่ใส่น้ำแข็งสองก้อนนะทุกคน เนี่ย
อันนี้ อันนี้
อันนี้น้ำแข็งแค่ก้อนเดียวของพี่วอม
กินไปแล้ว น้ำแข็งอ่ะ
เออ มันสีเข้มกว่ากันเห็นไหม
มันก็เลยยัง ยังสีแบบเป็นสีน้ำตาลอยู่
เออ เห็นไหมอ่ะพี่วอมลองชิมของโบสิ
เออ มันมันหวานน้อยลง แต่ความกลมกล่อมยังอยู่นะ แต่แค่มันมันมันลดความหวาน แต่
ของบียังหวานอยู่
อันนี้ตัดขา อันนี้เลยตัดขาเลย จริงๆ ถ้ากินหมดถ้วยนี้ไปตัดขาเลย
อ่ะ โอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปรีวิวของเราคลิปนี้กับลอดช่องวัดเจษก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ครับ
คลิปหน้าเราจะมีรีวิวอะไรอีกเดี๋ยวหรือว่าจะหาอะไรมาหารีวิวให้ทุกคนดูดูอีกก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะทุกคน
ครับ
สำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปแล้วครับ
นึกว่าจะไม่พูดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ขอพี่
อะไรอยู่ดีก็มาหยุด
เอาทำไมมันหวานเกินไปเหรอ
เติม เติมสิ ยังอยากยังอยากมีขาอยู่
อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ต้องไปลอง
บ๊ายบาย